ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องน้องจี๊ดพารวยสิพามาติดตามตัวเลขกับหลวงปู่เฒ่าเนาะค่ะ กลับมานำเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะ มากับพี่มนทการคือเก่าล่ะค่ะ อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ตะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องใหม่ในเด้อค่ะน้องช่องน้องจี๊ดพารวย มื้อนี้เจ๊จินดาก็มาเด้อค่ะ ไปค่ะเฮามาไปติดตามตัวเลขนำกันเลยค่ะ
ที่แรกตองวดฝันว่าไปขี่จักรยาน พอปูขี่จักรยาน
อืม ผู้ขี่จักรยาน
เออแปลว่าจังไงเนี่ยอันที่แรกมา ที่แรกมา ลุงชาติลุงชาติกับผ้ามียิ่งผ้าเมียเก่าผ้าเมียเก่าก็มียิ่งคนหนึ่งมา
ค่ะ
แล้วว่าเขาจุงจักรยานมามันญาติจักรยานเขาขี่จักรยาน
ปูขี่จักรยาน
ฟันปูขี่จักรยานเออ
ก็ศูนย์แล้วหล่อมันเนาะ
นั่นล่ะ ปูขี่จักรยาน
ศูนย์เจ็ด
ปูขี่
แปด
ศูนย์แล้ว
จักรยาน
เออ
แปด
ศูนย์เก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นแหล้ว
แปดศูนย์แปดศูนย์
ไป ปูงาจักรยานเขามาขี่จักรยาน
แล้วผู้เฒ่าไหม
อืม
แมวปูโอ้ปูเป็นเก้าบ่
นี่
อืมเป็นเก้าเป็นแปดเป็นเจ็ด
อืม
ปูแปะอย่าไปคือคือปูเด้อ ปูแปะตัวเดียวเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ปูแปดเจ็ดแปด
ปูแปะเจ็ดแปด
ปูแปลเป็นเจ็ดแปด
ปูแปะเป็นเจ็ดแปด
เพราะว่าจักรยานสองล้อน่ะมันสิเป็นแปด
จักรยานจักรยานมันเป็นเจ็ดพระเป็นแปด
บ่ปู โอ้
ปูแปะจังสี่แปะก็คือหมู่ คือคือแตะกอนนั่น คืองวดที่มันออกเจ็ดหาน่ะพันว่าผู้ชาย ขี่จักรยานมาปูก็นั่งอยู่เสียเขาขี่จักรยานมานี่ บักอัน มดเนชั่นแนลแปลว่า ปูแปลเป็น เจ็ดสามเจ็ดสองปูแปลเป็นห้าสามห้ามันแปลตัวเดียวมันเจ็ดห้าตัวเดียว มดเนชั่นแนลมันแปลนะเราแปล
ค่ะ
งวดนี้เรายังมามา แต่อันนี้ปูแปลเป็นเจ็ดแปด
แปดเป็นเจ็ดแปดเจ็ดตัว
ความฝันปูเป็นเจ็ดแปด
นั่นล่ะปูแปลเป็นเจ็ดแปด คืออยู่บ่
คืออยู่ปู
พันในขี่จักรยาน
คืออยู่ปู
คืออยู่ปู
จักรยานเป็นเจ็ดพระเป็นแปดปูแปลเป็นสี่ไร ปูแปลเป็นเจ็ดแปดตัวเดียวเลย
จักรยานเป็นเจ็ดปูเป็นแปด
เจ็ด เออมาเขาแปลวะแปลเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ด
จ้า
แล้วก็เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝันว่าขวดเอ็มห้าร้อยร้อยห้าสิบผมจักอยู่บ่
ครับ
ขวดเอ็มห้าร้อยตีหัวเขา ตีหัวเขาแตกมึงบุ้งหัวเขาแตกแล้วก็เอาขวดเอ็มห้าร้อยตั้งไว้หันละ
ตั้งหัวเขา
ตั้งหัวเขา
แปดหาอีก
นั่นล่ะ แต่เขาแปลบ่แปลคือหมู่เลย
ปูแปลบ้างไหนจ้ะ
เขาแปลหาหาเก้า
อืมปูแปลหาเก้า
กับ กับหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อเพราะว่าขวดเอ็มร้อยห้าสิบเนาะค่ะปู
เอ็มร้อยห้าสิบมันหนึ่งห้าศูนย์เลย คอยแปลเป็นหาเก้าเก้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นคอยแปลมาเท่านี้
อืม
แต่ท่านเจ้าสิแปลยังไงเอา
เนาะกับแปดซ้ำคือปูเหรอเนาะ
อัน อันนี้ความจริงเนี่ยอันนี้ความจริง
จ้าให้ปู
เอาหมดได้มาขึ้นนี่นะ
เอาน้ำปูนนะ
อืม
แต่สิเอาน้ำปูล้วนแล้ว <laughs> ปู
คอยแปล
แต่ว่าคันคันมันคันน้อยแปลสิแปลเป็น
ฮะ
ห้าแปด
คอย คอยคอยแปลคอยหัว หัวก็เป็นหาขวากวดก็เป็นเก้าขอแปลจริงๆนะ
โอ้
แล้วพัดกวดเอ็มร้อยห้าสิบมาตั้งไว้หัวเขา แล้วก็ย่างหนีคอยมันอมร้อยห้าสิบเลยเนาะกวด
ร้อย
ครับร้อยห้าสิบ
คอยปี ห้าเก้าเก้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์ ว่าเท่านี้
หนึ่งห้าศูนย์
เออ
ห้าเก้าเก้าห้าเนาะค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้า
กับอันอีกอันตัวตัวหนึ่งที่ปูวานเป็น
จักรยานนะหมอ
ค่ะเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเมื่อเท่านี้บ่บ่ยัง เออ
ก็หรือว่า เอฟ ซี เพิ่นจะแปลเป็นตัวอื่นกับ
อืม เออ
กันกันแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นแปลเอาแต่เขาแปลแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือแปลตามปู
เออแปลตามตามที่เจ้าของแปล
ค่ะ
อ่า เนี่ยเมื่อเท่านี้ล่ะเลขเมื่อเท่านี้
กับว่าหลายโตเนาะค่ะปู
บ่หลายตัวเลยเลขปูบ่หลายตัวเลย
ค่ะ
บ่หลายล่ะปูมีโอ้ยแข็งๆเลยล่ะปู
ให้เท่านี้ให้เท่านี้เออให้แขนเท่านี้เพราะว่าปูอยากได้เงินมาเทปูนอันนี้นะบ่มีปัญญาหาเงิน
เอาปูได้ยินข่าวว่าเป็นหนี้ทางร้านเขา
อ๋อ
เออ
จ่ายเขาไป
โอ้ยยังบ่มีเงินหาบ่บ่กล้าไปโชว์ขอเขาทำแต่ว่าปูว่าเขาก็บอกว่าได้เหมือนจะมาให้แล้วปูเด้อ แล้วเขาก็โทรไปขอเขาอยู่
ตัวเลขของปูส่วนมากนี่สิมาจากนิมิตฝันแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยปูฝันทั้งหมดเลย
เพราะแต่อ๋อแสดง
ฝันทั้งหมดเลย
ค่ะ
นั่งสมาธิภาวนาเพราะว่าปู ภาวนาเนี่ยเดี๋ยวปูจะฟัง ศีลทานภาวนาอย่าเลยละ
ค่ะ
จงอุตส่าห์สื่อสร้างทางสวรรค์ ภาวนาบุญหลายที่พุทธ
ค่ะ
ภาวนานั่งให้จิตสงบ หายใจเข้าเป็นพุทธหายใจออกเป็นโธเนี่ยบุญกุศลในหลายที่สุดคือหมายความว่า ตอนที่เรานั่งจิตเราสงบ เราไม่นึกโกรธนึกเกลียดคนนู้นคนนี้จิตเราว่าง
ค่ะ
จิตเราว่างนะไปย่างให้ได้เด้อ จิตว่าง
ตัวเลขที่ให้ญาติโยมถือมาหลายๆงวดติดนั่นก็ส่วนมากเป็นเลขนิมิตเนาะค่ะ
นี่มีทั้งหมดปุ่มบุญนี่มีทั้งหมดบ่แม่นบ่แม่นอุปโลกขึ้น
ค่ะแล้ว
นี่ฝันทั้งหมด
มีแต่เลขนิมิตทั้งหมดที่ปู
เออ นั่นน่ะนี่แหละถ้าพ่อปู่อยากที่ ได้มันก็เพราะว่าปู่บ่ได้หวังอย่างนี้เพราะว่าเคย
เขียนเป็น
เคย ตัวกับตัวมาพอแห้งแล้วบัดนี้สิมาสั่งคุณงามความดีมาเฮ็ดตามตาย คันมาหาปู่อีกสองปีข้างหน้ามาข้าวถึงกินเนี่ย ข้าวปูร้อยกว่าต้นอะไร
บักพร้าวปูร้อยกว่าต้นแล้วปูปลูกไว้
เออเราก็ต้นอะไรเออ สนุกกินทั้งมะพร้าว
อีกสองปีข้างหน้ามาขันอยู่ดีไม่แห้งนั้นได้กินหมากเนาะปูเนาะ
อืม หมมงปูเป็นหลายหมากหลายต้นอะไรปลูกปีกายปีก่อน
ครับ
เป็นหมากแล้วผมอย่างโอ้ย ปีหน้าปีเฮือให้กินกินลำไย นี่ปลูก
มาทั้งนี้ได้กินผลไม้
พักปลูก เออ ว่า มักปลูกมักฝังเฮ็ดไปเวลาเขาตายไปก็เหลือให้ลูกให้หลานได้เห็นได้กินเนาะ
ค่ะ
ในมะพร้าวล้างหน้าเจ้าของพร้อม อืม
ปูขออนุญาต อ่าให้ปู ย้ำเรื่องนิมิตให้ฟังอีกนะครับผม
อัน นิมิต ที่แรกพูดสิว่าหลอนๆหมายความว่า ลุงลุงก็เป็นเก่าและลุงชาติ
ค่ะ
ถ้ามียิ่งถ้าเมียเก่ามา ผู้หนึ่งพระอีวันมาผู้หนึ่งก็ รักขมูเพิ่นผู้หนึ่งปูแล้วมาตีเป็น ผัดมันจุงจักรยานมาพร้อม ปูแล้วไม่อยากจักรยานมาขี่จักรยานเขาปูก็เริ่มมาเอาใกล้ๆนี่ว่า เจ็ดเก้าเจ็ดแปด เนี่ยปูมาเอาเจ็ดแปด
จักรยาน
จักรยานจักรยานขี่จักรยาน
ครับ
นะ ปูก็ขี่จักรยานกลับมาเมื่อคืนนี่ มาเมื่อคืนนี่ฝันว่าเอาขวดเอ็มร้อยห้าสิบตีหัวเขา ตีหัวเขาโกนจุปุ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
งเลย ตีหัวเขาแล้วก็เอาขวดเอ็มร้อยห้าสิบมาตั้งไว้
ค่ะ
ปูก็มาตีว่า ห้าเก้าเก้าห้า ครับหนึ่งห้าศูนย์เมื่อนี้กูตีเลย
ค่ะ
กูตีจะตียังไงแล้วตีคือกันเนาะ
เป็นเป็นอย่างอื่นกันแล้วแต่พี่น้อง
นะ เออ
เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาเนาะปูเนาะ
เออ ให้เขาตีเอา ให้เขาตีเอาความฝันเอานะ
ครับ
เพราะส่วนมากตีบ่ถือ ที่แต่ก่อนตีถืออยู่เลย มันมาระยะนี่คือตีบ่ถือหนัว
แต่ฝันนี่ฝันฝันแม่นอยู่เนาะค่ะปู
อืม เออโอ้ยแม่นอยู่เด้อ
ค่ะ
แม่น
ปูฝันแม่นอยู่แต่ขันตีถึงนี่เป๊ะเนาะปูเนาะ
แม่นเออ ตีตีบ่ถือ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้ยังว่าแว่นตาปูนี่มันเหี่ยอยู่ข้างนึง อันแก้วมันเหี่ยข้างนึงเขามาตีเป็นเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าคนนะ
แต่ว่าเจตูตีให้อยู่ได้ล่ะหนึ่งศูนย์น่ะเพราะว่าเจตูเคยฝันเจตูตีออกคลิปอยู่
เออ อืม เออเออ โอ้
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มันตีตี มันตีบ่เป็น
ค่ะก็สรุปตัวเลขของปูเฒ่าฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันนิมิตตามที่เพิ่นเล่านั่นล่ะค่ะก็สรุปได้ ห้าเก้าเก้าห้าเนาะค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะแล้วก็สามตัวก็หนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ อ่า มักกะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องจี๊ดนำแน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่แน่เด้อค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ